นี่ครับ วันนี้มารีวิวตัวเกมลูกค้าสั่งทำครับ ตัวนี้ 200 บาท เป็นเจ้าของคนเดียวเท่านั้นครับ จะเอาไปขายต่อหรือไปแจกต่อก็ตามสิทธิ์ของคุณเลยครับ นี่ครับ ฟังก์ชันนี้แบบตามนี้ครับ ไอ้กดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ดครับ นี่กด FPS Fun แล้วก็กด setting กด unlock FPS แล้วก็ auto buy spam นี่ครับ กดติ๊ก แล้วกดเนี่ย กด W ค้างมันจะ ปั่น auto ครับ ปั่นเอง ปั่นเร็วๆ แล้วก็ตัวนี้ทำให้เมาส์ smooth ขึ้นครับ แบบเราหันมันจะ smooth ขึ้นอ่ะ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ทำให้ตัวสว่างขึ้นครับ ลูกค้าสั่งทำมาเป็นแบบตัวเกมแนวโทน dark dark อ่ะ เนี่ยผมลงปรับสภาพอากาศให้ WNT เนี่ยครับ เนี่ยลูกค้าปรับได้ตามชอบเลย อยากได้มืด อยากได้สว่างขนาดไหน ท้องฟ้ามีเยอะมาก นี่ลูกค้าสั่งมาแนวนี้ นะครับ ด้านบนสภาพอากาศ ด้านล่างเวลาครับ นี่ครับ แล้วก็ UG เมนู เป็นเสียงตีครับ ผมลงไว้ให้เป็น10เสียงอะลูกค้าจะเอาไปลงเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวผมสอน ส่วนตัวมาครับ นี่ครับ ลงเยอะมากเลย นี่เสียง เดี๋ยวผมตีให้ฟังครับ
น่าจะยังไม่อยู่น่ายังไม่
แล้วก็ดาบ
อี
อยู่
ไม่อยู่อีก
ดาบ
โอ้ย
เออไม่อยู่ไม่
ผมลง
ไม่อยู่
อยู่
ดาบผมลงให้100 ครับ
เอ อเดี๋ยวจัดการให้
ชัดมากเลย นี่ HD Skin คาตานะ มันจะสว่างแล้วก็เงากว่าปกติครับ นี่ครับ ตัวเกมก็มีประมาณนี้ครับ สวยๆ เดี๋ยวผมลองตีให้ดูผมหาคนแป๊บหนึ่ง
กลัว
ไมค์ลงให้พร้อมครับ RG ลงให้พร้อม
กลัวไม่เอา
ฮัลโหลน้องน้องเอฮัลโหลน้องขอลองตีทีนึงดิ
ว้าวเออ
นี่ครับ
โดนสองคน
โดนใครวะ โอ้โหสองคนเลื่อนรถเท่ากันอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ประมาณนี้